โอ้เลยยิงไม่เข้าครับแม่สอนลำดวงครับ อย่างน้ำอยู่แล้วสี่ศูนย์ครับพี่แวแรก อันนี้ครึ่งหลังแล้วครับเล่นกันมาใหม่น้องไอ ใส่ใส่ใกล้โอ้โหไปไม่ได้แล้วชาย โดดพลิกได้ไหมเข้าซ้ายแล้วไม่ส่งครับโอ้โหเป็นเรื่องยิงเองครับแม่ ปัดได้แล้วหมูครับเป็นเตะมุมตรงนี้ สอนลำหลวงครับคือหลังมาเลย หายกันไปใกล้ๆโยกมาขวาแล้วอ่าเป็นฟาวครับฟาวครั้งที่หนึ่งครับน้องไอ แล้วยิงโอ้โหเฉียวไปครับ เป็นฟาวครั้งที่หนึ่งครับสอนลำหลวงครับ ผมจ่ายไปใกล้แทงมาตามหน้าลูกเดียวแล้วโอ้โห จับจังหวะแรกไม่ได้แล้วชายมาใหม่สอนลำหลวงเซ็งขึ้นหลังเลยไปเจ็ด เซ็งไปใกล้ทางขวาแล้วเจงโอ้เตะโต้ใช่ไหมอย่างได้สอนลำหลวงเอาจ่ายมาไม่ดีเหยียบบอลลงครับแม่แล้วยิงเตะเซฟเจ้าเจ้าหมูอีกแล้ว เอาเข้าครับแม่ โอ้โห ผมก็มองไม่เห็นครับแม่บอลมันเป็นในอยู่ในตะข่ายไปแล้วครับโอ้โห เป็นห้าศูนย์ครับตอนนี้ เออเล่นอะไรโอ้โห เจ้ากาเจ้าแม่เล่นโชว์แล้วครับ ระวังกันด้วยครับแม่ เป็นฟาวล์ครั้งที่สองครับสอนน้ำหลวง ส่งมาตรงกลางแล้วยิงเอาแล้วโยงโยงโยกกันไม่ได้ไม่ได้นะแม่ ไม่ออกด้วยตรงนี้แล้วบังไว้แล้วพลิกได้ไหมจริงแล้วไม่ได้นะแม่เตะมุม เอาไง แล้วม้วนมาออกไปเคลียร์มาแม่ระวังด้วย คืนมาใหม่ข้างหลังแล้วยิงบอลพุ่งเข้าไปไม่เข้ากรอบอีกแล้ว โตเล่นขึ้นมาแล้วสอนลำหลวง หายมาใกล้ๆโดนบีบแล้วนี่จ่ายมาได้อยู่เบอร์สิบเบอร์สิบจ่ายเบาสวยแล้วกันการโยกเอาละคืนมาจ่อแล้วไปยิงจังหวะแรกแล้วชาย โอ้ไม่ยอมจริงครับแม่ เดี๋ยวเซตมาใหม่แล้วนี่สอนลำหลวงแย่งสวยแล้วยังไงน้องไอ้บังอยู่แล้วพลิกเสียบอลนั้นล้ม แม่แล้วไปฟาวน้องไอ้ครับ แล้วยิงเซฟได้หมู แล้วยิงข้ามมาไป
เข้าหัวนี่คงไม่ได้เตะวันนี้โรงพยาบาลแน่นอน ไม่ไม่ไม่ลงมาไม่ก็เขี่ยให้หลับอยู่แถวๆเนี้ย
แล้วใหม่สอนลำหลวง ได้มาสั้นๆทางขวาแล้วโยกมาเบอร์เจ็ดแล้วช้าโดนบีบเบอร์แปดแทงไปเสียบอลน้องไอแล้วเฟี้ยงมาใหม่เอาบอลลงมงยังไงดูนี่เสียบอลไหมโดนกับสองแล้วได้อยู่สอนลำหลวง
เฮ้ยเหี้ยตัดตะข่ายแล้วนี่วะ
จะแหวกแหวกม้วนสามโอ้โห แล้วไปสี่แล้วจะให้โอ้โหเอาหลอกแล้วจริงโอ้โหสุดยอด โอ้ขอเวลานอกเลยน้องไอครับ
เห็นเต็มสนามเลยทีนี้ นี่เห็นเต็มสนามเลย
โอ้กระหลอกสี่คนแล้วยิงเองเลยครับ
วิวแม่งโคตรดีเลย
โอ้
ใช่พี่แจ๊คเขาให้ผมกด
ไปกันใหญ่แล้วครับแม่
กดลงด้วยไงกดลงด้วยมันได้เห็นหมดไง
ตรงไหน
เป็นหกศูนย์ครับครึ่งเวลาหลังครับ
คือ เมื่อวานผมแค่ซ้ายขวาใช่ป่ะแต่วันนี้
เออ
น้องไอ้ขอเวลานอกอยู่ครับตอนนี้
กดลงกดขึ้นด้วยไง ก็เลยเห็นหมดเลยพี่
จริงๆอะถ้ากะถ้าเกิดกะโฟกัสให้มันเห็นขอบสนามนู้นขอบสนามเนี้ยพอจบ
ใช่พี่เออใช่
หันแค่ซ้ายขวาเดี๋ยวตอนนี้ได้อย่างนั้นป่ะ
ไม่ได้พี่
ไม่ได้อะต้องเงยหน้านิดนึงนะเงยลง
ใช่ใช่
ถ้างั้นมึงก็ไม่ถอยตัวเองมาวะ
ติดตะข่ายอะพี่ถ้าถอยมา
เอาละไงได้เขี่ยวครับ
ตถ้าไม่งั้นต้องตัดตะข่ายเยอะเลยอะถ้าถอยออกมาพี่
บอสไอ้ใส่กูลงไม่ได้
แบตเหลือขีดเดียวด้วยสีแดงนะเนี่ยพี่
บอสกูลงไม่ได้
เขี่ยเข้ามาหน่อย จ่ามาใกล้แล้วคืนมาไม่ดีครับแม่ สอนนำหลวงเล่นข้างมา สอนน้ำหลวงครับจ่ายมาใกล้ๆแต่พลิกออกแล้วยิงก็จะโยก แล้วยิงโอ้โห สามสองดาบแล้วยังไม่ได้ครับโอ้โห ยังตีไข่แตกไม่ได้ครับตรงไหน โยกมาใหม่แล้วยิงเองติดบล็อกเตะข้าวใหม่ครับทุกคน โอ้เป็นเจ็ดศูนย์ไปแล้วตอนนี้ครับ โอ้ตั้งเกมกันไม่ติดเชียวดีหน่อย เตะกันมาใหม่ครับยิงเองเลยปัดได้ครับแม่ ยกย้อยๆมาแล้วมงมงออกข้างครับได้ไหมครับทำไม ไปหลังมาเลย เตะกันใหม่เอาจ่ายไม่ดีครับว่า ย้อนเจ้าก้านออกไป
สิบนาทีสุดท้ายครับแม่ถึงเวลา หลัง สองสามหลวงครับได้บอลอยู่ลูกนี้เปิดมาลูกนี้แม่ แรงออกหลังไป เป็นผู้รักษาประตูครับเล่นขึ้นไป ให้ไปใกล้ๆลูกนี้น้องไอ้แล้วจะไปเองแหวกเองไม่ผ่านนะลูกนี้ติดสองสนามหลวงให้มาเบอร์สิบแล้วโดนลุมแล้วลูกนี้บุกมาแล้วแหวกไปสวยแล้วยิงเอาแล้วเรียบร้อยแล้วแม่ ไล่มาแล้วหนึ่งประตูต่อเจ็ด ยังมีเวลาครับยังมีเวลา แล้วยิงไม่ลงโอ้โหมีหลอกด้วยลูกนี้แล้วยังไงครับเบอร์สิบแม่เสียบอลให้น้องไอซ์แล้วลูกนี้เบอร์เจ็ดแล้วยังไงให้ไปแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟแล้วยังได้อยู่น้องไอซ์ต่อส้นมาสวยลูกนี้ยังไม่ออกยังเล่นได้อยู่แล้ว โอ้จะไปเองครับลูกนี้โดนบังเหลี่ยมไว้แล้ว แล้วจะลุยอีกแล้วลุยไปเองลูกนี้โอ้ยแล้วมันแหม แรงครับลูกนี้สนามมันสั้น เบอร์สิบยิงเลยลูกนี้แล้วโอ้โหนึกว่าหายเข้าไปแล้วลูกนี้ เฟียงขึ้นมาผู้รักษาประตูแล้วเก็บบอลได้ด้วยลูกนี้แหละแต่ยังสะดุดแล้วแหม่ จะจิ้มอีกทีก็ออกหลังไปแล้วไม่ต้องกรอบลูกนี้ เฟียงขึ้นมาอีกทีมงเข้าไปลูกนี้สกัดไว้ได้ทั้งไงจะสวนขึ้นมาลูกนี้ให้มาแล้วโดนแย่งแล้วลูกนี้ ยังไงแหม่จิ้มออกไปก่อนครับน้องไอ ยิงลูกนี้แหม่ไม่ตรงกรอบครับ เอาได้บอลอยู่ลูกนี้แล้วยังไงลูกนี้แม่ยังได้อยู่ครับสอสนามหลวงให้ไป โยกไปขวาลูกนี้แล้วเปิดขึ้นมาจ่ายคืนมาลูกนี้ ยังหลอกไว้ก่อนนะมองหาเพื่อนอยู่แล้วจะดึงไปเองลูกนี้ก็แม่ ยังบอกเองครับน้องไอซ์ได้บอลอยู่ลูกนี้จ่ายยังติดแล้ว ขอเวลานอกครับสอสนามหลวงขอเวลานอก ดูเกมมันต่อเลย ได้เยอะสองสนามหลวงลูกนี้แม่จ่ายไม่ดีครับออกข้างไป เตะคืนหลังไปครับน้องไอจ่ายกลับมาขี่ยางลูกนี้ก็ยังติดบล็อก ให้ไปที่เบอร์เจ็ดลูกนี้จ่ายมาก็แม่ยังเป็นลูกเตะข้างของน้องไอซ์อยู่ จะแหวกไปเองลูกนี้แล้วยังเก็บบอลไม่ได้งัดมาลูกนี้เบอร์แปดแล้วเสียบอลไหมลูกนี้เนี่ยยังเตะทิ้งออกไปก่อนนะครับ
ลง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 
แล้วยิงลูกนี้ก็ยังติดบล็อก ให้ขึ้นมาลูกนี้สอนสนามหลวงแล้วน้องไอซ์ได้สวนมาลูกนี้ก็โดนแน่ ให้ไปทางขวาลูกนี้แล้วยิงเลยเลยหลอกไว้ได้ครับน้องไอซ์ ให้ขึ้นหลังไปต่อสนามหลวงลูกนี้ให้เข้ากลางมาเบอร์เก้าออกไปทางขวาเบิร์นมาที่เบอร์สิบสามจับบอลลงแล้วยิงลูกนี้โอ้ยข้ามคานออกไป เปียงมาลูกนี้แม่จับบอลไม่ดีครับ ลูกเตะข้างลูกนี้แล้วใจโอ้ย แม่ ไปข้ามคานออกไปอีกครับ เปียงขึ้นมาลูกนี้ยังสกัดไว้ได้น้องไอซ์แล้วจะมาเองแล้วยังไงแหมโดนเตะออกมาได้แล้วสอสนามหลวงให้ไว้ทางขวาเบิ้ลมาที่เบอร์สิบเจ็ดให้ลูกนี้แม่ ให้แรงไว้ครับลูกนี้ออกข้างไปเป็นลูกเตะข้างของน้องไอซ์เตะขึ้นมาโดนตัดไว้ได้จะจ่ายลูกนี้ก็ติดครับ คืนหลังมา เบอร์สิบเจ็ดจ่ายเข้ากลางสวยลูกนี้แล้วคืนมาเบอร์สิบเจ็ดยิงแม่ยังช่วยบล็อกไว้ได้น้องไอ เป็นลูกเตะข้างของสอสนามหลวง ห้านาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาหลัง น้องไอได้อยู่ลูกนี้เราจะไปเองแล้วโดนล้วงแล้วยังไงได้มาลูกนี้แม่ยังช่วยกันไม่ได้แล้วยิงอีกทีแล้วยังไงลูกนี้ดึงเข้าไป ยังตอกเข้ามาแม่เรายังได้อยู่ลูกนี้แล้วแม่ ระวังแล้วระวังด้วยแม่ประตูเราไว้แล้ว ให้ออกไปทางขวาฟาวล์คนที่สามแล้วน้องไอเบอร์สิบหกโยกเข้ากลางลูกนี้เบอร์สิบหกคืนไปทางขวา เปิดขึ้นมาลูกนี้แล้ว เป็นลูกเตะ มุม สนับแข้งหรือเปล่าแม่ไม่มีสนับแข้งครับโดนเหลืองหนึ่งใบครับสำหรับน้องไอ สวนมาน้องไอให้ไปทางซ้ายลูกนี้คืนมาเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดยิงไงลูกนี้แม่ยังติดบล็อกครับลูกนี้ เรายังไงครับลูกนี้สองสนามหลวงได้คืนไปจ่ายมาแม่ไม่เล่นต่อเพื่อน เป็นลูกเตะข้างของน้องไอครับ เจาะพุ่งไปโอ้ เพื่อนนี้วิ่งครับลูกนี้เปียงขึ้นมาก็ออกหลังออกข้างไปอีก ยิงลูกนี้ครับแม่ ไม่ตรงกรอบครับ เปลี่ยนมาลูกนี้แล้วสอสนามหลวงเก็บบอลได้แล้วลุยเข้ามาแล้วแม่โดนเตะทิ้งเอาไว้ก่อนนะเป็นลูกเตะมุม คืนมาลูกนี้งัดคืนไปเบิ้ลหลังกับหลังมาลูกนี้จ่ายเข้าไปทางขวาแล้วจ่ายลูกนี้ติดน้องไอ้ได้ยิงลูกนี้เราไปสบายผู้สาวตู้เปี้ยงลงมาเลย ยังดักไว้ได้ลูกนี้น้องไอ้ สามนาทีสุดท้ายเพื่อหลัง ได้บอลอยู่ครับสองสนามหลวงออกไปทางขวา แล้วมองหาเพื่อนนะครับจ่ายมาทางซ้ายเลย มีไม่ร้อนครับเปิดมาแล้วจับบอลลงสวยด้วยลูกนี้แล้วดึงอยู่แล้วจะยังไงยังดึงอยู่จ่ายมายังได้อยู่ครับสองสนามหลวงก็คืนมาลูกนี้โดนน้องไอแย่งไปแล้วเป็นฟาวล์ ฟาวล์ครั้งที่สี่ครับของน้องไอ เราวิ่งมาคืนมาแล้วเปิดแปดยิงแล้วโอ้โหเรียบร้อยแล้ว หนีไปอีกแล้ว เป็นแปดประตูต่อหนึ่ง ลุยมาแล้วยิงลูกนี้ยังติดครับสองสนามหลวงได้จ่ายลูกนี้ไม่ดีจ่ายมาอีกที่ทางขวาดึงเข้ากลางดึงแล้วจ่ายคืนมาวิ่งยิงลูกนี้แม่ ยังเซฟไว้ได้ครับเป็นลูกเตะข้างของสอสนามหลวง น้องไอได้บอลอยู่ลูกนี้เรา จะลุยไปลูกนี้แม่ เพียงเข้ามาครับเก็บบอลลงสวยครับลูกนี้ แล้วโอ้ยระวังด้วยครับแม่
บอส บอส ลูกชิ้นยี่สิบ สั่งลูกชิ้นให้หน่อย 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 ยี่สิบ มีอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ
ครับ ลูกนี้เบอร์เจ็ดงัดมาก็หม่งสกัดไม่ได้สองสามหลวงเบอร์แปดเก็บบอลไม่ได้แล้วจะดึงไปเอง ลูกนี้ ยังได้อยู่ครับสองสามหลวงให้มาเบอร์แปดลูกนี้ยิงแล้ว ไม่เข้าครับแม่ ยังไม่เข้า ลูกนี้ยังสวนมาน้องไอยิงลูกนี้ก็ชนคานอีกโอ้ย หลวงได้มาลูกนี้แล้วโดนแย่งไปได้แล้วลูกนี้แล้วเอาอะไรครับแม่บอลพันแข้งพันขาเดี๋ยวแปะงัดมาทางขวาจะจ่ายมาติดน้องไอจะสวนขึ้นมาครับลูกนี้แล้วฉีดยาวยังติดบล็อกไว้ได้ครับ เป็นลูกเตะมุม แล้วดึงมาครับลูกนี้ว่าสิเตะทิ้งออกมาก่อนเลย เอาแล้วยิงลูกนี้บอกไว้ได้แล้วซัดอีกทีแล้วเรียบร้อยเลย และเรียบร้อยครับแม่หมดเวลาแล้วการแข่งขันครับแม่ขอเชิญทั้งสองทีมกลางสนามครับจับไม้จับมือครับแม่ ขอ ขอฝั่งละหนึ่งคนครับ รับรางวัลด้วยฝั่งละหนึ่งคน